แพท ณปภาย้อนเล่าอดีต อุ้มลูกให้ปากคำคดีดัง ถูกสังคมตัดสินก่อนศาล เกือบออกจากวงการ คุณแม่สุดสตรองอย่างแพท ณปภาออกมาเปิดใจ เล่าถึงเรื่องต่างๆในบทบาทการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยได้มีบางช่วงบางตอนที่สาวแพทนั้นได้เล่าย้อนถึงวันที่เจอโยงคดีของอดีตสามี ซึ่งสังคมนั้นตัดสินเธอไปแล้ว ทั้งที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไรเลย โดยเธอบอกว่าถามว่าเรา spoil ลูกไหม ก็ไม่นะ เพราะแพทมองว่าคนอื่น spoil ลูกเยอะแล้ว พอเขาเกิดมาเป็นลูกเรา แพทโชคดีมาก ในวันที่เราผ่านเรื่องราวชีวิตมาเยอะมาก เราเคยคิดว่าเราต้องออกจากวงการนี้แน่ๆ เพราะเรื่องมันหนักหนามาก หนักจริงๆ ถ้าเทียบกับคดีตอนนี้ แพทโคตรเข้าใจ คดีเราตอนนั้นมันหนักมากนะ มันยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ แต่สังคมตัดสินเราไปแล้ว ตัดสินครอบครัวเราไปแล้ว แต่ศาลท่านยังไม่ได้ตัดสินเราเลย แต่สังคมนั้นตัดสินเราไปแล้วอะ ตอนนั้นแบบโอ้โห เราท้องอีกสิบวันเราจะคลอดนะ หลังจากนั้นเราคลอดสามเดือน ระหว่างสามเดือนก็เจ็บปวดทุกอย่าง ทั้งเรื่องศาล ในระหว่างนั้นก็ต้องพกที่ปั๊มนมไปในวันที่ให้ปากคำ รีบกลับบ้านไปให้นมลูกอีก ต้องฝากลูกอีก คือมันเจ็บปวดมากนะ เราคิดว่าคดีนั้นถ้าเรากลับมาได้ มันคือปาฏิหาริย์ เพราะมันแทบไม่มีโอกาสที่จะได้กลับมาเลย พอสุดท้ายมันออกมาว่าเราไม่มีความเกี่ยวข้องเลย สังคมก็เลยเข้าใจเราอะ ลูกคืออภิชาติบุตรจริงๆ เขาคือของขวัญเราเลย แพท ณปภากล่าว